ราคารับซื้อหัวมันสดณโรงแป้งจังหวัดนครราชสีมาล่าสุดประจำวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกหก เราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ เชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อำเภอเมือง สามบาทเจ็ดสิบ ถึง สามบาทเก้าสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ปักธงชัย สามบาทเก้าสิบ สตางค์ต่อกิโล สีคิ้ว สามบาทแปดสิบห้า ถึง สี่บาทสิบ สตางค์ต่อกิโล หนองบุญมาก สามบาทหกสิบ ถึง สี่บาทต่อกิโล คอนบุรี สามบาทหกสิบ สตางค์ต่อกิโล เสริงสาง สามบาทแปดสิบ ถึง สี่บาทสามสิบ สตางค์ต่อกิโล พิมาย สี่บาทสิบ สตางค์ ด่านขุนทด สี่บาทสิบ สตางค์ ถึง สี่บาทยี่สิบ สตางค์ต่อกิโล ขามทะเลซอ สี่บาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อกิโล ชุมพวง สามบาทเก้าสิบ สตางค์ต่อกิโล บัวใหญ่ สี่บาทต่อกิโล เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อำเภอเมือง สามบาทสี่สิบห้า ถึง สามบาทห้าสิบห้า สตางค์ต่อกิโล ปักธงชัย สามบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโล สีคิ้ว สามบาทหกสิบ ถึง สามบาทแปดสิบห้า สตางค์ต่อกิโล หนองบุญมาก สามบาทสามสิบห้า ถึง สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโล คอนบุรี สามบาทสามสิบ สตางค์ต่อกิโล เสริงสาง สามบาทสี่สิบ ถึง สามบาทเก้าสิบห้า สตางค์ต่อกิโล พิมาย สามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อกิโล ด่านขุนทด สามบาทหกสิบ ถึง สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโล ขามทะเลซอ สามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อกิโล ชุมพวง สามบาทหกสิบห้า สตางค์ต่อกิโล บัวใหญ่ สามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อกิโล ราคากากแห้ง โคราชอำเภอเมือง สี่บาทเก้าสิบ สตางค์ต่อกิโล ราคามันเส้นนักโกดังผู้ส่งออกจังหวัดอยุธยา อยุธยานครหลวงท่าเรือบางไทร แปดบาทเจ็ดสิบ ถึง แปดบาทแปดสิบ สตางค์ต่อกิโล คลิปนี้แอดมินลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ